ดูข้อสอบมหิดลอนุสรณ์นะครับ มา ทำอย่างไรครับข้อนี้มันมีกำลังสองนะครับแล้วให้ a ตัวเนี้ย มากกว่าศูนย์ถามว่า a กำลังสามบวกกับหนึ่งส่วน a กำลังสามมีค่าเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวเราเริ่มต้นจาก a บวกหนึ่งส่วน a ก่อน อันนี้เขียนโจทย์นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกำจัดกำลังสองเปลี่ยนเป็นอะไรครับเปลี่ยนเป็นรากที่สองแล้วกัน งั้นเราจะได้ a บวกหนึ่งส่วน a นะครับเท่ากับรูทสาม แต่เป้าหมายของเราคือกำลังสามนะครับจัดการยกกำลังสามทั้งสองข้าง ยกกำลังสามทั้งสองข้างนะครับ ไอ้รูทสามเนี่ยถ้ารูทสามคูณกันสามครั้งได้อะไร รูทสามสองทีได้สามอ่าก็ติดรูทไปนะครับก็สามรูทสามครับ แต่ตัวนี้นะครับตัวนี้เราจะต้องใช้สูตรนะครับ สูตรอะไรครับก็คือสูตรหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสาม มีสูตรว่าหน้ากำลังสาม สามหน้ากำลังสองหลัง หน้ากำลังสองหลังแล้วบวกกับสามหน้าคูณหลังกำลังสองแล้วก็บวกหลังกำลังสามไปจบ สูตรนี้นะฮะ โอเคมา คราวนี้ได้อะไรออกมา ก็เลยกลายเป็นหน้ากำลังสามก็เป็น a กำลังสาม นะ a กำลังสามนะฮะ มาบวกใคร สามหน้าหลังนะสามหน้ากำลังสอง a กำลังสองคูณหลังคือสามคือหนึ่งส่วน a บวกสามหน้าหลังกำลังสองก็เป็นหนึ่งส่วน a กำลังสอง แล้วสุดท้ายบวกอะไรครับบวกหนึ่งส่วน a กำลังสามนะครับเท่ากับเท่านี้นะ เดี๋ยวตัดเลขออกมาเป็น a กำลังสามบวกใคร นี้ a กำลังสองหาร a นะฮะเหลือ a เดียวเป็น สาม a อ่า a หารด้วย a กำลังสองก็เหลือหนึ่งส่วน a อันนี้ก็หนึ่งส่วน a กำลังสาม จะเท่ากับสาม สามรูทสาม ดังนั้นเราจะได้อะไรออกมาครับอันนี้ดึงตัวร่วมได้ไหมดึงสามออกมาจะกลายเป็น a บวกหนึ่งส่วน a อันนี้ก็เป็น a กำลังสามบวกกับหนึ่งส่วน a กำลังสามจับคู่อีกอันหนึ่งหนึ่งนะฮะจับคู่อีกอันหนึ่ง เท่ากับสามรูทสาม ตัวนี้รู้ไหมเท่าไหร่ รู้สิก็คือรูทสามนะครับ คูณกับสามไปได้สามรูทสาม ด้านซ้ายก็มีสามรูทสามด้านขวาก็มีสามรูทสาม เราก็จัดการย้ายข้างมาลบเป็นศูนย์นะครับ งั้น a กำลังสามบวกหนึ่งส่วน a กำลังสามตอบศูนย์ไปโอเค